ปลูกข้าวออโต้ 1 วัน 416 ไร่ นี่คือเกษตรกรจากเมืองลี่หยาง มณฑลเจียงซู ทางตะวันออกของจีน ที่คิดค้นเครื่องจักรปลูกข้าวอัตโนมัติ เพื่อช่วยในการหว่านเมล็ดพันธุ์ ให้เกษตรกรสามารถทำนาขนาดสนามฟุตบอลได้ภายในวันเดียว
我们水稻即将开始育秧，
โดยนายหวังหลินซ่งผู้อำนวยการสมาคมสหกรณ์ท้องถิ่นระบุว่า
虽然我们有规模化的一个育秧工厂。
เมื่อก่อนพวกเขาได้ใช้การเพาะกล้าแบบกึ่งอัตโนมัติ และพัฒนาให้เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อลดจำนวนคนงานจาก 10 คนให้เหลือเพียง 5 คนเท่านั้น การพัฒนานี้ช่วยให้เกษตรกรสามารถหว่านข้าวได้มากถึง 416 ไร่ต่อวัน จากเดิมที่ทำได้เพียง 125 ไร่ต่อวัน ขณะที่เกษตรกรในอำเภอหลงซวน มณฑลอวิ๋นหนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ใช้สารพัดเครื่องทุ่นแรงช่วยในการเพาะปลูก ครอบคลุมพื้นที่ทางการเกษตรได้ราว 113,000 ไร่ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ไถพรวนดินเพาะปลูกแบบไร้คนขับ โดยในอดีตเกษตรกรต้องใช้เวลาในการดำนานานนับเดือน แต่การนำเทคโนโลยีเข้ามาเสริม ช่วยให้ย่นระยะเวลาการทำนาให้สั้นลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้เกษตรกรที่นี่ยังใช้อากาศยานไร้คนขับหรือ Drone ในการพ่นยากำจัดศัตรูพืชและปุ๋ย ซึ่งทั้งสองเทคโนโลยีนี้ทั้งแทรกเตอร์และ Drone ต่างใช้ระบบดาวเทียม GPS ในการกำหนดเส้นทางและทำนาอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นหากทั้งสองเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้รวมกัน ในอนาคตอาจมีเกษตรกรลดลง แต่ยังได้ผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดิม